สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Art Tarot Diary นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการเปิดไพ่ให้กับชาวราศีพิจิกประจำเดือนธันวาคมนะคะ มาดูกันนะคะว่าในเดือนนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ขอเป็นตัวแทนในการเปิดไพ่ให้กับชาวราศีพิจิกนะคะ สับไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ยินดีต้อนรับ ทุกคนเลยนะคะ ทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจและค่าครูให้กันด้วยนะคะ โอเค ขอเป็นตัวแทนหยิบไพ่ให้10ใบนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ 5ถ้วย ความรู้สึกเหมือนแบบไม่ได้ดั่งใจหรือจมอยู่กับความผิดหวังบางสิ่งบางอย่างนะคะ มันเป็นความรู้สึกเหมือน ไม่พึงพอใจนะ แล้วก็มีเรื่องให้คุณรู้สึกว่า คุณผิดหวัง อาจจะผิดหวังกับความสัมพันธ์ หรือผิดหวังในเรื่องของการงานก็ได้นะคะ 5ถ้วยนะ Judgment นะคะ เป็นพลังงานของ ผลของการกระทำ เป็นผลของอดีตนะคะ ส่งผลให้ปัจจุบันนะ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น เป็นผลพวงของ อดีต ส่งผลมาถึงปัจจุบันนะคะ คือ Judgment เนี่ยมันเป็น Destiny นะ มันเป็นคำพิพากษาจากเบื้องบนนะคะ แล้วก็เป็นการรับรู้ความจริง เป็นการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ เป็น Awakening นะคะ คือ ผลจากทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะดีหรือร้ายในช่วงของเดือนนี้นะคะ มัน ได้รับรู้ความจริงนั่นเองนะ The Fool นะคะ มันจะเป็นพลังงานของคนที่ ได้เริ่มต้นใหม่นะคะ ได้เกิดใหม่ ได้ทำสิ่งใหม่ เป็นความเสี่ยง เป็นการเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นกับตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของความสุข เป็นพลังงานคนที่ โดดเด่น มีชื่อเสียง มีความสุขนะคะ คุณอาจจะ คิดกับอดีตที่ผ่านมาที่มันรู้สึกว่ามันผิดหวังนะ ในบางความสัมพันธ์นะคะ หรือในบางเรื่องราว คุณอยากที่จะมีความสุข อยากจะโฟกัสสิ่งใหม่ คุณรู้ความจริงทุกอย่างแล้วใน ต่อจากนี้นะคะ Hermit นะคะ ก็เป็นพลังงานคนที่ สันโดษปลีกวิเวกชอบอยู่คนเดียว ชอบศึกษาเรียนรู้นะคะ แล้วก็เข้าใจทุกอย่างนะคะ เข้าใจความเป็นไปของชีวิตนั่นเองเนาะ Hermit นะคะ ยังเป็นพลังงานของคนที่ ชอบที่จะนั่งสมาธิ ชอบที่จะปฏิบัติอยู่กับตัวเอง ศึกษาหาความรู้ในเรื่องราวต่างๆนะคะ อาจจะเป็นชอบฟังธรรมะมากขึ้น หรือบางคนใช้เวลาอยู่กับตัวเองแบบเป็นวันๆเลยก็ได้นะคะ เหมือนช่วงเวลาของการเรียนรู้บางสิ่งบางอย่าง หรือปลีกวิเวกหรือสันโดษนั่นเองนะ หากคนที่มีคู่นะคะ ก็เหมือนจะ ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับตัวเองมากกว่าที่จะใช้เวลาร่วมกับคู่นะคะ และถ้าเป็นคนโสดก็ยังเป็นคนที่แบบจมอยู่กับอดีตที่มันล้มเหลวหรือว่าผิดหวังนะ คุณก็เลยเหมือนจะต้องเหมือนชอบอยู่คนเดียวนะ เข้าใจชีวิตมากขึ้นนะคะ แล้วก็ยังเป็นพลังงานของ คนที่เขาเรียกได้ว่ามีปัญญา มีปัญญาญาณนะคะ โหไพ่ดีนะคะ The World นะ The World ที่เกี่ยวข้องกับ งานต่างประเทศ คนต่างชาติ งานออนไลน์นะคะ ช่วงเวลานี้ของคุณอาจจะเป็นคนที่โดดเด่นในเรื่องของสื่อโซเชียลนะ โซเชียลมีเดียนะคะ ในโลกออนไลน์ แล้วก็เป็นคนที่มีความสุขอยู่กับตัวเองด้วย งานในสิ่งที่คุณทำเนี่ย งานออนไลน์โอเคดีมากนะคะ สิ่งที่คุณกำลังศึกษาอยู่ในช่วงนี้ที่เกี่ยวข้องกับโซเชียลมีเดียอะไรอย่างเงี้ย มันจะดีนะ แล้วก็เป็นลักษณะของคนที่อาจจะกำลังศึกษา ภาษาต่างประเทศ คุณอาจจะเรียนคอร์สต่างประเทศอยู่ก็ได้ แล้วก็บางคนก็มีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ เกี่ยวข้องกับคนต่างประเทศนะคะ ราชาถือเหรียญ มีเงิน มีความมั่งคั่ง มีความร่ำรวยนะคะ เกี่ยวข้องกับ คนมีเงินนะ พลังงานธาตุดินนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ มีทรัพย์สินเงินทอง มีมรดก แล้วก็เกี่ยวข้องกับเศรษฐีคนมีเงินนะ และอีกกรณีหนึ่งคือคุณมีความนิ่งมากขึ้นนะคะ นิ่งมีความมั่นคงกับตัวเองมากขึ้น โฟกัสไปที่การเงิน การสร้างอาชีพ ของคุณนะคะ เก้าไม้นะ มันเป็นการเหมือนแบบปิดกั้นบล็อกตัวเองจากสังคมภายนอกก็ได้นะคะ เหมือนเป็นช่วงเวลาที่ อยากอยู่เงียบๆคนเดียว ปิดกั้นตัวเอง แล้วก็รู้สึกเหนื่อยอะไรอย่างนี้เนาะ เดวิลนะคะ คือความรู้สึกเหมือนมีแฟนคลับนะ มีคนลุ่มหลง มีคนติดตามคุณนะคะ แล้วตัวคุณยังเป็นคนที่ หมกมุ่นอยู่กับบางอย่างนะคะ หรืออีกกรณีหนึ่งมันหมายถึงว่า สถานการณ์ที่คุณเจออยู่ในตอนนี้มันคือ คนที่เข้ามาเป็นลักษณะเจ้ากรรมนายเวรก็ได้ แล้วก็ไนท์ถือเหรียญนะ โฟกัสเรื่องการเงินนะคะ มากๆ ไนท์ถือไม้ โฟกัสทั้งการเงินทั้งการงานนะคะ ช่วงเวลาของเดือนนี้นะ เป็นอะไรที่ดีมากๆในเรื่องของการมีไฟ มี passion ในเรื่องของงานนะคะ แล้วก็ คุณเอาเวลาทั้งหมดเนี่ยมองหาในเรื่องของการเงิน การสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้ตัวเอง แล้วก็ลุ่มหลงกับบางอย่าง อาจจะเป็นวิชาความรู้ที่คุณกำลังโฟกัสอยู่ก็ได้ สิ่งที่คุณกำลังศึกษาอยู่ตอนนี้ก็ได้ งานที่คุณทำ อยู่ในช่วงเวลานี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ คุณมีการปิดกั้นบล็อกบางสิ่งบางอย่างนะ มันเหมือนความรู้สึกไม่เปิดใจให้ใครก็ได้นะคะ เป็นความรู้สึกตัวตนของคุณคือ5ถ้วยใช่ไหม มันคือคนที่ ผิดพลาดล้มเหลว ความผิดหวังกับความสัมพันธ์ที่ไม่โอเค นะ หรือเหนื่อยจน เหมือนจมอยู่กับความรู้สึกเก่าๆเดิมๆ ความไม่ได้ดั่งใจ แล้วก็เป็นความผิดหวังกับบางสถานการณ์ ส่วนก้าวไม้มันก็คือความรู้สึกปิดกั้นตัวเองนะคะ อยากพักกับความสัมพันธ์ก็ได้ เป็นพลังงานที่เด่นมากๆเลยนะ คุณอาจจะเป็นคนโสดหรือคนที่มีคู่ก็ได้ มันเป็นสถานการณ์ที่คุณอยากใช้เวลากับตัวเองนะ เป็น The Hermit อยากอยู่กับตัวเองเหมือนแบบไม่อยาก เข้าสังคมนะในช่วงนี้ แต่ว่า คุณก็ยังโดดเด่นในโลกออนไลน์นะ เรียกได้ว่าเป็นคนที่ มีความสุขอยู่ในโลกส่วนตัว แล้วก็ใช้โซเชียลมีเดียซะส่วนใหญ่ ใช้สื่อออนไลน์ในการทำงานนะคะ คุณมีไฟในเรื่องของงานมากๆ แล้วก็บางคนเกี่ยวข้องกับ การเดินทางนะ เกี่ยวข้องกับชีพจรลงเท้า เขาเรียกว่าโฟกัสในเรื่องของงาน งาน งาน ฉันต้องสำเร็จ เงิน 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 ฉันต้องรวย ฉันต้องมั่งคั่งนะ อนาคตของคุณนะคะ สิ่งที่อยู่ภายในใจของคุณนะ คือเงิน แล้วก็ตัวคุณเองนะ มีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่ จากสิ่งที่คุณลงมือลงแรงทำนะคะ จะเป็นในเรื่องของเม็ดเงินจากการลงทุน เม็ดเงินจากงาน บางคนทำงานประจำ เป็นคนที่มีฐานเงินเดือนค่อนข้างสูงนะคะ แล้วก็คนที่ทำงานในโลกออนไลน์ เงินของคุณก็จะเป็นเงินที่สร้างความมั่งคั่งร่ำรวยนะ สิ่งที่คุณทำนะคะ มันมาจาก ความมีไฟ มี passion ของคุณนะ แล้วก็ คุณมีสติปัญญา เป็นคนที่มีความรู้เยอะ รู้ทุกเรื่องนะคะ รู้เยอะกว่าชาวบ้านเขาก็เรียกได้ว่าอย่างนี้เลยนะ แล้วก็สิ่งที่คุณทำนะ มันยังเป็นเสน่ห์ คุณมีแฟนคลับ แล้วคุณก็เป็นคนที่ สนุก มีชื่อเสียงโด่งดังนะ ในแวดวงของคุณนะ สิ่งที่คุณทำตอนนี้สมมติว่าคุณทำสื่อออนไลน์ใช่ไหมโซเชียลมีเดียอาจจะเป็นแพลตฟอร์มไหนสักแพลตฟอร์ม หรือแม้กระทั่งการค้าขายเปิดร้านค้าหรือการทำงานก็ได้ มันจะเป็นในลักษณะของ The Fool คนที่มีความสุข คุณจะเลือกที่จะโฟกัสที่ความสุขนะคะ แล้วก็ Devil ยังเป็นพลังงานของคนที่มีแฟนคลับมีคนติดตาม นะคะ เด่นมากๆ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งมันหมายถึงว่าสิ่งที่ คุณเจอนะ บุคคลที่คุณได้เจอคุณต้องระวังในลักษณะของที่เป็น Devil นะ เป็นลักษณะความหมกมุ่นลุ่มหลง บางอย่าง คุณอาจจะหลงเขาหรือเขาอาจจะหลงคุณก็ได้ หรือคุณติดอยู่กับพันธนาการบางอย่าง อีกกรณีนึงมันหมายถึงว่า Devil ใช่ไหมกับ The Hermit หมายถึงคุณติดอยู่กับบ้าน ติดอยู่กับที่ ติดอยู่กับความรู้สึกเก่าเก่าๆเดิมๆอะไรอย่างนี้นะ การเสพติดบางสิ่งบางอย่าง เสพติดความรู้ เสพติดการทำงาน เสพติดบางสิ่งบางอย่างนั่นเองนะคะ ตัวคุณ นะ เป็นคนที่ ลึกๆแล้วยังมีความเศร้าอยู่ ยังมีความผิดหวังอยู่ คนที่เข้ามาจะเป็นคนที่เป็นลักษณะแบบ เจ้ากรรมนายเวรนะหนึ่งนะคะ แต่ เรามองว่าคุณเลือกที่จะแบบไม่สนใจนะ ท้ายที่สุดแล้วคุณวิ่งหนีไปเลยนะ คือไม่เอาแล้วไม่สนใจแล้ว ฉันไปโฟกัสในงานและเงินดีกว่านะคะ ใต้สำรับคุณได้2ถ้วย พลังงานคนที่ มีพลังงานคนที่มีความรัก เอาความรักมา พลังงานคนธาตุน้ำจะเป็นคนที่เหมือนแบบ อ่อนโยน อ่อนหวาน อ่อนไหวนะ ถ้าคุณรัก คุณหลง ลุ่มหลงสิ่งใดแล้วเนี่ย คุณจะมีไฟกับมันมาก คุณจะหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณปรารถนานะ เนี่ย มันคือ action มีไฟแล้วก็หมกมุ่นกับสิ่งที่คุณรักมาก นะคะ จะเป็นงานที่คุณกำลังทำอยู่นะ หรือสิ่งที่คุณกำลังศึกษาเรียนรู้อยู่ก็ได้ บางคนศึกษาในเรื่องของภาษาต่างประเทศใช่ไหม ดีลกับคนต่างชาติใช่ไหม หรือบางคนก็ ปลีกวิเวกนะคะ เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างอยู่นะ ลุ่มหลงกับสิ่งที่ตัวเองทำ แล้วก็มีความสุขอยู่ในโลกตัวเองด้วย และสองถ้วยมันหมายถึงคุณมีโอกาสได้พบคู่ในอนาคต อันใกล้นี้นะ พบเพื่อน พบ connection ที่ดี พบหุ้นส่วนที่ดี เจองานที่ถูกใจ เจอเพื่อนที่จริงใจ เจอคนใหม่ที่ มีลักษณะของrelationship ที่ดี นะคะสองถ้วยคือพลังงานที่ดีมาก โดยรวมนะคะ พลังงานของคุณนะเด่นทั้งเรื่องของการงานการเงินนะ แล้วก็ ความสำเร็จเกิดขึ้น เป็นคนที่มีปัญญา เป็นคนที่ตื่นรู้นะคะ เป็นคนที่ตื่นรู้กับทุกเรื่องในชีวิตที่ผ่านมานะ และยังเป็นคนที่มีแฟนคลับ มีชื่อเสียงโด่งดัง มีผู้ติดตามเยอะนะคะ ไม่ว่าคุณจะ อยู่ในช่องทางไหน อาจจะเป็นคนที่ชอบเล่น Facebook หรือ TikTok IG ได้หมดเลยนะ คุณเป็นคนที่โดดเด่นมีชื่อเสียงมากนะคะ แล้วก็ บางครั้งเนี่ยมันเป็นสภาวะอารมณ์ของคุณนะ 5 ถ้วย คือเป็นคนที่ มีประเด็น เรียกได้ว่ามีประเด็นจาก อดีตนะ มันเป็นเรื่องของ สะสมมาเป็นความรู้สึกแบบ บางคนเคยผิดหวังในความสัมพันธ์ใช่ไหม คุณอาจจะเอาเวลาทั้งหมดของคุณไปโฟกัสในเรื่องของการงาน การเงินมากกว่าประมาณนี้ แต่คุณก็ยังไม่ลืมว่าใครทำอะไรกับคุณนะ เป็นคนที่ยังไม่ลืมความรู้สึกเก่าว่าง่ายๆนะคะ มาดูไพ่ออราเคิลกันนะคะ ว่าอยากจะบอกอะไรเพิ่มนะ เราคิดว่าคลิปนี้เสียงน่าจะเบา ขออภัยนะคะ ถ้าหากว่า มีเสียงเบาเนาะ โอเค การเป็นอิสระนะคะ เป็นพลังงานของไพ่ที่แบบปลดปล่อย เป็นอิสระ การเนี่ย คุณเห็นไหม คุณได้ judgment คือการตื่นรู้ คือการรับรู้ คือการปลดปล่อย รู้ทุกเรื่อง รู้ทุกอย่าง และไพ่ใบนี้คือเป็นอิสระ นะคะ คุณมีอิสระทั้งด้านความคิด แล้วก็เขาเรียกว่าความสัมพันธ์เก่าๆ ที่มันยังติด คุณในช่วงเวลานี้ก็คือการปลดปล่อยเป็นอิสระนะ ไพ่ใบนี้มันหมายถึงว่าอาจจะมีใครคอยควบคุมนะ ควบคุมบงการนะคะ หรือตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่ต้องควบคุมบริหารจัดการหลายๆอย่างก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องงาน การงานอาชีพของคุณนั่นแหละนะ หรือบางคนก็อาจจะเหมือนเป็นคนที่มีนิสัยแบบ ไม่ได้อะไรเงี้ย ชอบควบคุม ฟางเส้นสุดท้ายบางอย่างนะคะ ใกล้จะถึงจุดจบแล้ว ซึ่งอาจจะหมายถึง การงานก็ได้ที่กำลังจะ success แล้ว เพราะว่าคุณได้ The World เนาะมันหมายถึงว่า ใกล้จะสำเร็จแล้ว หรือบางความสัมพันธ์ก็ใกล้จะจบและ ปลดปล่อยกันเป็นอิสระ อะไรประมาณนี้ได้นะ พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เจ้าที่เจ้าทางที่บ้าน ดีมากๆ แล้วก็ คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบทำบุญให้กับพลังงานของครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ หรืออีกกรณีหนึ่งมันหมายถึงว่า หากคุณมีเวลาหรือมีโอกาสคุณก็อาจจะ ทำบุญแผ่บุญแผ่กุศลให้กับ พลังงานเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เพราะว่าไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นนั่นหมายความว่า พลังงาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีนะคะ คอยปกป้องดูแลคุ้มครองนะคะ หรือคุณอาจจะเสริมบุญด้วยการปล่อยนก ปล่อยปลาเพื่อเพิ่มบุญบารมีของตัวเองก็ได้ สำหรับบางคนนะ ไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ที่ดีมากนะ เป็นคล้ายๆเดอะซันนะคะ มันหมายถึงว่า มีโอกาส ใหม่ๆเกิดขึ้นกับคุณนะ โอกาสครั้งนี้นะคะ มันจะสร้างความสำเร็จให้กับคุณนะ โอกาสในเรื่องของ การงานก็ได้นะคะ ซึ่งคุณอาจจะมีไอเดียความคิดคุณได้ศึกษาไตร่ตรอง มาแล้วนะว่าคุณจะทำอะไรต่อจากนี้หรือว่าเป็นปัญหาที่มันอยู่ในใจของคุณนะ มันอาจจะใกล้จะถึงจุดจบแล้วนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ก็ได้ที่เหมือนแบบใกล้จะจบแล้วจะเป็นอิสระต่อกันแล้วอะไรอย่างนี้หรือแบบเลือกที่จะปลดปล่อยกันไปอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ เป็นลักษณะของคนที่ บางคนเป็นคนที่ติดอยู่กับความทุกข์นะ ความทุกข์เดิมๆเหมือนแบบมีกรรมอ่ะ ฉันมีกรรมอะไรเนี่ย ช่วงนี้ทำไมแบบรู้สึก ทำอะไรก็ติดติดขัดขัดมันเหมือนว่าเป็นช่วงของการเป็นอิสระ คือการปลดปล่อย การได้เป็นอิสระมากขึ้นนะ หลุดพ้นจาก สิ่งเก่าๆเดิมๆนะคะ เพราะว่าคุณยังได้ไพ่ที่แบบได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ นะ เริ่มต้นสิ่งใหม่ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ พลังงานความสุขนะคะ มีไฟ มากๆนะคะ แล้วก็ เด่นในเรื่องของคนที่ชอบ คนที่ทำงานในลักษณะของ ประสานงานอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ มาดูคำแนะนำนะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไร ความจริงถูกเปิดเผยนะคะ ความจริงถูกเปิดเผย ความจริงบางอย่างนะ คุณอาจจะได้ไปรับรู้ความจริงหรือใคร อะไรบางอย่างที่คุณปิดบังไว้อาจจะถูกเปิดเผยก็ได้ มันคู่กันกับการปลดปล่อยเป็นอิสระเลยนะ มันหมายถึงว่า คนที่เข้ามาดีลกับคุณเนี่ย คุณรู้แล้วว่าเป็นคนยังไง คุณอาจจะแบบ ปล่อยเลย แล้วก็ปิดกั้นอะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะเป็นพลังงานไพ่ใบนี้มันหมายถึงพลังงานของสิ่งที่ไม่ดีนะ บางคนได้ อาจจะมีเจ้ากรรมนายเวรตามอยู่นะคะ ก็ทำบุญนะคะ ทำบุญทำทานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับ เขาเหล่านั้นก็ได้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า อดีตที่ผ่านมามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง ถูกไหม ใครที่ได้ไปเกี่ยวข้องกับพลังงานของสิ่งที่ไม่ดี หรือว่าอดีตที่ผ่านมา เราเคยมีเจ้ากรรมนายเวร หรือใครมีใครตามใครคุมเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะทำบุญนะคะ แผ่ส่วนบุญเนี่ย ซึ่งไพ่สองใบนี้นะทุกคน ไพ่ใบนี้มันคือกิเลส มันคือซาตาน มันคือเจ้ากรรมนายเวร เนี่ย แล้วพลังงานของไพ่ใบนี้คือคนที่มาขอ คือเปรตที่ขอส่วนบุญ คือพลังงานอะไรก็ไม่รู้นะ ที่แบบไม่ดีอะไรอย่างนี้นะคะ หรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะของคนที่ ชอบทำบุญอยู่แล้วนะ สิ่งเหล่านี้เขาก็อาจจะอยากได้กับคุณก็ได้นะคะ หัวไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีนะ เป็นพลังงานคนที่ ได้ของขวัญ ได้ สิ่งที่ถูกใจนะ มีคนเอาอะไรดีๆมาให้ มีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือให้ก็ได้ ได้รับการ support จากเพื่อน คนในที่ทำงานนะ เป็นไปได้ว่าคุณจะได้อะไรที่ถูกใจนะ มีคนเอาทรัพย์สินเงินทองหรืออะไรดีๆมาให้ก็ได้ เป็นไพ่ที่ดี มากๆเลยนะ เนี่ย ขออีกหนึ่งใบนะคะ ไพ่ใบนี้เกี่ยวข้องกับคนที่ สถานการณ์ที่กำลังจะเจออันตรายอะไรก็แล้วแต่ คุณจะได้รับการปกป้อง คุ้มครองจาก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จากครูบาอาจารย์ จากพลังงานความดีนะ ความดีมันเหมือนแบบคอยปกป้องคุ้มครองคุณ คุณเห็นไหม ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ ขนาดว่าคุณก้มลงอยู่สถานการณ์มันแย่มากๆเลยนะ แต่ว่า นะคะ ยังมีพลังงานความดีนะที่มาคอยปกป้องคุณคุ้มครองภัยให้คุณนะคะ มันเหมือนความดีที่คุณเคยทำเคยช่วยเหลือคนอื่นนะ คุณอาจจะเคยช่วยเหลือ คนอื่น แล้วมันส่งผลให้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันหนุนนำคุณนะคะ แล้วก็เนี่ยไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะคะ คุณอาจจะช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากก็ได้ บางคนเป็นพ่อหมอแม่หมอนะ ที่ชอบช่วยเหลือคน แล้วก็อาจจะมีพลังงานบางอย่างก็ได้ ที่แบบเฮ้ยคนนี้ดีนะ คนนี้โอเคนะอะไรอย่างเงี้ย อยากจะขอส่วนบุญกับคุณก็ได้นะคะ คุณอาจจะเสริมบุญด้วยการไปทำบุญนะคะ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับพลังงานเหล่านี้นะ พลังงานของคุณดีนะคะ ปลดปล่อยเป็นอิสระจากพันธนาการจากเจ้ากรรมนายเวรหลุดพ้นนะคะ บางคนนะเหมือนที่พูดไปเนาะ คนที่เข้ามาในชีวิตเนี่ยอาจจะเป็นในลักษณะของ คนที่แบบเคยมีกรรมสัมพันธ์ต่อกันอะไรอย่างเงี้ยนะ เข้ามาเพื่อทดสอบอะไรบางสิ่งบางอย่างเรานะคะ คุณเห็นไหมพลังงานท้ายรอบข้างของคุณดีนะ เรามองว่ามันก็จะเกิดเรื่องดีๆนั่นเองนะคะ เนี่ย เป็นอิสระปลดปล่อยได้รับการปลดปล่อย แล้วก็มีโอกาสดีๆเข้ามา ได้รับของที่ถูกใจ อาจจะเป็นคำพูด เมสเสจ หรือข้อความดีๆ หรืออะไรบางอย่างที่มันทำให้คุณแบบ การเริ่มต้นใหม่ เนี่ย birthday มันคือ ของขวัญใช่ไหม การเริ่มต้นชีวิตใหม่ ต่อจากนี้นะคะ ชาวราศีพิจิกจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นนะ ได้รับการปกป้องจากพลังงานความดี พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะคะ แล้วก็เจ้าที่เจ้าทางดีนะ พลังงานท้ายของคุณนะคะ ถัดจากนี้คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆที่ดี แล้วก็ได้พบคู่ ได้พบ connection ใหม่ ได้เจอเพื่อน ได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ เป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะ ก็ขอให้คุณนะคะ โชคดีมีความสุขในการ รับชมคลิปนี้นะคะ แล้วก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกคนที่ได้กดเข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจและค่าครูให้กันด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ